สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับการทำงานของ Salvage Yard นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นธุรกิจอันใหม่นะครับที่ถูกนำเข้ามาในเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่การซื้อเลยนั่นเองนะเพื่อนคือ Salvage Yard นะครับคือเขาจะอยู่ใน Maze Bank แบบเป็นหมวดหมู่ของธุรกิจแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่เหมือนของเอ่อพีเด็กนะครับผมใน patch Drug War นะครับที่เป็นธุรกิจเอ่อแยกออกมาอีกทีนะครับอยู่ใน service ปกตินะครับผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับเขาอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปทำภารกิจอะไรเพื่อปลดนะครับเขาเปิดมาเขาจะเปิดให้ซื้อเลยนะครับผมไม่ได้มีแค่สามตำแหน่งนี้นะครับมีข้างบนอีกนะเพื่อนมีทั้งหมดห้าตำแหน่งนะครับที่เขาให้ซื้อนะครับผมก็อันนี้ผมบอกก่อนตอนนี้อ่าบอกก่อนนิดนึงนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วตามที่เพื่อนๆชอบก่อนนะครับแนะนำว่าให้เลือกตามที่เพื่อนๆชอบก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเน้นที่ทำภารกิจแล้วก็อยากให้ผมแนะนำคือผมแนะนำแค่สองจุดนี้นะครับแนะนำแค่อันกลางนะครับกับอันขวานะครับคืออันอื่นนะครับผมได้ลองไป test มาบ้างแล้วนะครับผมบอกก่อนนะครับผมได้ลองไป test มาบ้างแล้วครับแต่ที่ผมไม่เลือกนะครับอันบนกับอันกลางนะครับแน่นอนนะครับผมมันไกลเกินไปนะครับมันการทำภารกิจหรือว่าการไปส่งรถต่างๆนะครับการทำภารกิจของเขามันไม่สะดวกผมบอกตรงนะครับมันไม่สะดวกนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยใช่ครับมันถูกกว่าแบบห้าหกแสนแต่ผมมองว่าห้าหกแสนนี่คือคุณไปเลือกตำแหน่งในเมืองดีกว่านะครับเอาตรงนะคุณไปเลือกตำแหน่งในเมืองดีกว่าครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายเนี่ยทำไมบางคนบอกว่าทำไมผมถึงไม่เลือกอันแพงนะครับที่มันอยู่ฝั่งซ้ายสุดอย่างนี้นะครับคืออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเช่นกันนะครับแต่ที่ผมไม่ค่อยแนะนำอันนี้นะครับเพราะว่าผมลองดูแล้วนะครับการเรียกรถต่างๆนะครับการเอาง่ายๆว่าการเข้าการออกนะครับทางสะดวกนะครับคือสู้สองอันนี้ไม่ได้นะครับสองอันนี้คือเข้าออกสะดวกกว่านะครับการเรียกรถนะครับอันนี้นี่คือเกิดเกิดเหมือนไม่ได้ไกลนะเพื่อนๆแต่อันเนี้ยอันนี้นะครับ location เนี้ยมันมีพวกกำแพงบังครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับมันมีพวกกำแพงล้อมรอบนะครับบังนะครับเวลาเพื่อนๆเรียกมาเนี่ยรถมันอยู่รอบๆท้องถนนนี่แหละครับผมแต่เพื่อนๆนะต้องปีนออกไปเอานะครับมันเสียเวลามันเสียแบบจังหวะที่เราจะเล่นแบบบางคนเป็นสาย speedrun หรือการเล่นยาวๆอะไรพวกนี้นะมันอาจจะมีตะกุกตะกักตรงนั้นไปบ้างนะครับการเรียกรถการเอาง่ายๆว่าการคมนาคมมันอ่ะมันไม่ค่อย work นะครับมันไม่ค่อย work เท่าสองอันนี้สองอันนี้เนี่ยคือมันเรียกมาปุ๊บอย่างตอนที่ผมอยู่นะครับคือมันเรียกปุ๊บเนี่ยมันเกิดแถวหน้าถนนเลยนะครับมันเกิดแถวหน้าถนนเลยนะเพื่อนๆคือมัน อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมาง่ายอ่ะเพื่อนๆคือแบบเรียกปุ๊บแล้วเพื่อนๆวิ่งออกไปหน่อยเดียวคือมันมาง่ายกว่านะครับไม่ว่าจะอันกลางก็เช่นกันนะครับอันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วนะครับแต่ location ที่ผมแนะนำคือสองจุดนี้ก็คืออันกลางกับอันขวา map นะครับผมก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับต่างกันประมาณ ห้าหมื่น แสนหนึ่งนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ซื้อตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับโอเคผมพอเราเข้ามานะครับก็จะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นที่จอดรถนะครับคือเป็นที่จอดรถของเราก็จริงนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนนะครับมันจะ จอดเหมือนบังเกอร์นะครับ จอดเหมือนบังเกอร์คืออะไรนะครับ ก็คือเอามาจอดได้แค่ชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าสามารถ save รถไว้ในนี้ได้นะเพื่อนๆไม่ใช่นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าสามารถ save รถไว้ในนี้ได้นะครับ มันก็เอามาจอดได้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะเพื่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นลิฟต์นะครับ เวลาเราเอารถลากนะครับ ไปลากมามันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะแยกชิ้นส่วนขายรถนะครับ ธุรกิจนี้คือเหมือนธุรกิจแยกชิ้นส่วนขายรถนะเพื่อนๆประมาณนั้นเลยนะครับ อ่า ก็เนี่ยผมพนักงานก็กำลังทำอยู่นะครับ ก็จะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับไปลากรถมาแล้วนะครับ แล้วก็เอารถมาทำตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อัปเกรดนะครับผม staff นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อัปเกรด staff เนี่ยตรงนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่อัปเกรด staff นะครับผมก็จะใช้เวลา เก้าสิบหก นาทีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอัปเกรดแล้วก็จะใช้เวลา สี่สิบแปด นาที หรือ หนึ่ง วันในเกมนะครับ สี่สิบแปด นาทีก็เท่ากับ หนึ่ง วันในเกมนะครับ คือ อัปเกรดแล้วมันช่วยอะไรนะครับ ให้มันไวขึ้น เอาง่ายๆว่าเราจะขายอะไหล่ได้ไวขึ้นนั่นเองนะ นะครับผม คือเหมือนว่าพนักงานมันจะขยันขึ้นอะไรประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนั้นนะครับ อ่า ก็ดีขึ้นหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็อธิบายตัวคันนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นรถลากนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ เวลา อ่า แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้งานมันนะครับ อัน อ่า อันล่างนะครับ เดี๋ยวอธิบายอันล่างก่อนนะครับ อันล่างเนี่ยคือการมาเปลี่ยนสีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกสีอะไร แล้วคือรถอันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จริงๆมันจะมีเวอร์ชันที่เป็นสนิมกับเวอร์ชันที่เป็นปกตินะครับ แต่ผมเลือกเวอร์ชันสนิมมาเพื่อให้มันเข้ากับธุรกิจนั่นเองนะเพื่อน ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆมาขึ้นรถนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จำกัดนะเพื่อน เห็นไหมครับ หรือเพื่อนๆสามารถไปแต่งได้นะครับ รถแบบสวยๆนะครับ แต่ว่าต้องเพื่อนๆต้องเพิ่มราคานะครับ ไม่ใช่ว่าราคาเท่ากันนะครับ ในธุรกิจนะเพื่อน นี่นะครับผม นี่ถ้าเพื่อนๆก็เลือกเป็นหมวดหมู่นี้นะครับ สีมันก็จะสดนะครับ แต่ราคามันก็จะสูงนะครับ แต่ราคาเนี้ยมันไม่สูงนะครับ อันนี้มันประมาณหกแสน อันเนี้ยหนึ่งล้านนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นอันล่างดีกว่านะครับ ถูกกว่าด้วย แล้วก็มันไม่ได้จำเป็นนะเพื่อน มันไม่ได้แรงขึ้นนะ ผมบอกก่อนนะครับ มันไม่ได้แรงขึ้นนะครับ แต่แค่มันจะดูสวยแบบเป็นสีสดๆ แค่นั้นเองนะเพื่อน เหมือนรถใหม่ๆอะไรเงี้ย เหมือนเราเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ อ่า ประมาณนั้นละกันนะครับ อันแรกนะครับ หัวข้อแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูอีกทีนะครับ หัวข้อแรกนะครับผม มันก็จะเป็นการแบบว่าที่เพื่อนๆไปเอารถของลูกค้านั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยพาไปนะครับ เดี๋ยวลงดูแล้วอธิบายทุกอย่างให้ครบก่อนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับผมก็เป็นรถที่เราไปขโมยมาตามที่คอมบอกนะครับ ธุรกิจ อ่า อันนี้นะครับผมจะดำเนินไปด้วยนี่ครับผม นี่ครับ ตรงคอมนะครับ ก็จะมีภารกิจมาให้เราทำนะครับผม สามอันนะครับ ในตอนปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันยังมีแค่สามอันนั่นเองนะเพื่อนของ Salvage Yard นะครับ ก็จะได้รถสามคันนี้ครับ วีวิลนะครับ แล้วก็กาเลเทลไฟนะครับ แล้วก็แปด อาร์ เอฟ แปด คันใหม่นั่นเองนะเพื่อน หรือ Turismo Omagio นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ยังเว้นไว้อยู่นะเพื่อน ผมว่ามองว่าในอนาคตนะครับ เขาจะอัปเกรดขึ้นมากกว่านี้ครับ เขาจะอัปเกรดธุรกิจนี้แน่นอนนะครับ ที่ผม เคยไปเห็นคนขุดขุดไฟล์มาแล้วนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันมีอีกหลายภารกิจนะครับที่ยังไม่ถูกนำเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกป้ายทะเบียนก็เช่นกันนะครับ ถ้าป้ายทะเบียนถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้เขากักไว้นานมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ปล่อยนะครับ ก็คือดูป้ายทะเบียนครับ อันนี้ป้ายทะเบียนอันนี้มีอยู่จริงๆในเกมนี้นะครับ แต่ว่าเขาแค่ยังไม่อัพเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายทะเบียนของ เอฟ แปด นะครับ ป้ายทะเบียนของ Garage Hellfire นะเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นป้ายทะเบียนจริงๆนะครับผมที่เอ่อจะถูกนำเข้ามานะครับ แต่เขาไม่นำเข้ามานะครับ คือตอนนี้เขากักเฉยๆนะเพื่อนๆ เหลือแค่เขาปล่อยนะครับ ก็เป็นป้ายทะเบียนพิเศษอันใหม่นะครับผมที่เหมือนกับพวกโครากับสปังเลยนะครับที่เขาแจกนะปัจจุบันนะครับ รถพวกนี้นะก็เวลาขโมยมานะครับสามารถไปขายได้จริงๆนะครับ แล้วผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอย่างอื่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอารถไปขายนะครับ คือธุรกิจนี้ดำเนินไปด้วย สาม อย่างครับเพื่อนๆที่ที่จะทำเงินได้นะครับหนึ่งนะครับ ก็คือการเอารถไปลากรถลูกค้านั่นเองนะครับผมสองนะครับทำธุรกิจในคอมนั่นเองครับได้รถสามคันนี้เพื่อเอาไปขายนะครับสามก็คือได้เงินจากตู้เซฟครับผมตู้เซฟจะอยู่ข้างบนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับตู้นี่คือตู้เซฟครับผมจะเป็นรูปของไอ้วิซิวันนะครับอ่าเฟอร์รี่วิซิวันนะครับเป็นเฟอร์รี่คอนเซ็ปต์นะครับถ้าปกติถ้าปกตินะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้อัปเกรดนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้อัปเกรดตู้เซฟนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อัปเกรดตรงเซฟตรงนี้นะครับมันก็มีเซฟอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นเซฟกากๆนะครับแต่จะเป็นเซฟแบบเหมือนของ arcade นะจะเป็นตู้ดำๆนะครับเป็นตู้อ่าที่เก็บเงินได้น้อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมีตู้เซฟอันนี้จะเก็บเงินให้จะเก็บเงินได้เท่ากับของไนท์คลับนั่นเองก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะครับตอนนี้ผมมี สองแสนสองหมื่น แล้วนะครับวิธีที่จะได้เงินตรงเซฟทำยังไงนะครับเพื่อนๆต้องเล่นธุรกิจนี้ต้องมีธุรกิจนี้ก่อนอัปเกรดตู้เซฟก็เนี่ยค่อนข้างแนะนำนะครับดีกว่าตู้เซฟใน ซี อี โอ นะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ตู้เซฟนี้คือมีประโยชน์มากนะครับผมแนะนำให้อัพไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะเล่นภารกิจลากรถหรือเพื่อนๆจะเอ่อไปขโมยรถมานะครับก็ได้เงินเช่นกันนะผมบอกก่อนนะครับมันก็จะบวกตังไปเช่นกันนะครับบวกตังในเซฟเหมือนกันนะครับก็จะขึ้นไวนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมบอกก่อนนะครับธุรกิจนี้นะครับไอการขโมยรถเนี่ยการเฉพาะการขโมยรถนะครับไอที่เขาให้เราทำภารกิจในคอมทั้งสามอันเนี่ยคือมัน cooldown หนึ่งสัปดาห์นะครับมัน cooldown หนึ่งสัปดาห์คืออะไรนะครับไม่ได้แปลว่านะครับไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆไปขโมยรถมานะครับวันอังคารนะครับแล้วมันจะรีให้วันอังคารไม่ใช่นะครับผมบอกก่อนนะครับไม่ใช่นะครับคือมันจะรีตามสัปดาห์ของมันเลยนะครับสมมุติ จี ที เอ นะครับผมรีทุกวันพฤหัสนะครับประมาณช่วงเย็นๆนะครับ แสดงว่าเพื่อนๆนะครับก็จะสามารถทำภารกิจนี้ได้อ่าทำภารกิจนี้ได้อีกนะครับผมในช่วงวันพฤหัสตอนเย็นเช่นกันนะเพื่อนๆสมมุตินะครับสมมุติเพื่อนๆไปขโมยรถวันพุธนะครับไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆต้องรอวันอีกวันพุธนึงอีกสัปดาห์นึงครับไม่ใช่นะคือเพื่อนๆสามารถวันพฤหัสเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำต่อได้เลยนะครับถ้าเขารีเซิร์ฟแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยว่าอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนเขาก็จะเปิดให้เราทำอีกนะครับผมธุรกิจนี้รีทุกๆสัปดาห์นะมันกลายเป็นเอ่อเหมือนภารกิจรายสัปดาห์นะครับประประมาณนั้นละกันภารกิจรายสัปดาห์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับข้างบนนะครับก็จะมีขนมนะครับไออันนี้อันนี้หยิบได้จริงๆนะเพื่อนขนมนะครับเหมือนกับใน Auto Shop เด๊ะๆเลยนะครับนี่ครับผมกด E ไปนะครับแล้วก็กด Space Bar เพื่อเก็บไปนะครับผมจะเก็บทีเดียวทั้งหมดนะครับอย่าไปกด Enter นะครับมันเก็บช้านะครับเบาะนะครับผมนั่งข้างจาไหมนะครับนั่งได้จริงๆนะครับผมแล้วก็เออ บองสักอย่าง <laughs> บ้องนี่ก็ดูดได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ข้างในนะครับผมก็จะมีประแจนะครับผมประแจพี่ดอมนะครับก็วางอยู่ให้เราเก็บสามารถเก็บได้นะครับอันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับแล้วก็จะมี junk energy ให้กินด้วยนะครับสามารถเติมเลือดได้ก็คือกินได้จริงๆนั่นเองครับเสียหนึ่งบาทนะครับผมสามารถกินได้จริงๆนะครับแล้วก็ ข้อดีของเขานะครับก็จะมีเอ่อ safe room นะครับเหมือน safe room นะครับให้เราไว้อยู่แล้วนะครับผมเป็นห้องแต่งตัวก็มีนะครับสามารถแต่งตัวได้นะครับแล้วก็มีเตียงนอนสามารถนอนได้จริงๆหรือว่า save ได้นะครับในกดตัว M แล้วก็ save ไปที่ Salvage Yard ได้เลยนะครับผมตู้เซฟนะครับสามารถเก็บเงินได้นะครับเดี๋ยวกดมาให้ดูนะครับ เนี่ยผมกดตัว E นะครับเหมือนกับของเอ่อในขับเด๊ะๆนะครับผมไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก็จะมีเงินอยู่ข้างในนะครับเหมือนพวกตู้เซฟปกติเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมเราไม่ต้องไปต้องเดินไปเก็บด้วยนะครับเขาก็จะเข้าตัวนะครับผมได้มาแล้วนะครับสองแสนสองนะครับ ก็เก็บไว้อันนี้อันนี้ผมเก็บมาประมาณแค่สองวันเองนะเพื่อนคือได้สองแสนสองแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นทั้งวันนะถ้าเล่นทั้งวันนี้น่าจะได้ตั้งแต่วันเดียวแล้วนะเพื่อนเออ ถือว่าค่อนข้างได้ไวเหมือนกันนะครับข้างล่างนะครับผมตรงนี้มีคอมนะครับโอ้โหคอมรุ่นเวอร์ชันเวอร์ชันเก่ามากนะครับแล้วก็ให้เราทำภารกิจได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่เราให้เราทำภารกิจนั่นเองนะภารกิจก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงซ้ายมือนะครับก็จะมีค้อนให้เราเก็บนะครับมีเลือดนะครับแล้วก็มีอ่าถังน้ำมันนะครับผมสีส้มนะครับให้เราเก็บด้วยนะครับ เอาโอเคผมเดี๋ยวผมพาไปทำเงินกันหน่อยครับเดี๋ยวผมพาไปขายรถนะครับขายรถวิธีขายรถผมบอกเลยนะตอนไปเอามายากมากแต่ตอนแบบขายรถคือง่ายโคตรๆนะครับผมคุณคุณแค่นะครับผมสมมติคุณมีรถแล้วนะครับคุณแค่เดินมาข้างๆรถนะครับกดตัว E นะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือกทั้งหมดสามอย่างใช่ไหมครับก็คือขายนะครับขายแบบ multi-price นะครับแล้วก็ salvage part นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าไอ้อันล่างเนี่ยมันคือแยกชิ้นส่วนรถนะครับมันก็จะไปเปลืองสล็อตผมไม่อยากมันเปลืองสล็อตนะครับคือถ้าคุณกดขายอันล่างนะครับขายราคาถูกเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมาอยู่ตรงตาชั่งนะครับตรงนี้นะครับคือลูกอ่าลูกน้องเรานะครับ staff นะครับเขาก็จะทำการแยกชิ้นส่วนรถคันนี้แล้วก็ขายนั่นเองนะเพื่อนข้อเสียคือมันได้เงินน้อยนะครับแล้วก็ข้อดีคือเราไม่จำเป็นต้องไปส่งรถเองแต่ผมมองว่าไปส่งเองดีกว่านะครับผมแนะนำนะครับไปส่งเองดีกว่านะครับแต่ปัจจุบันนะครับขายมา multi-price นะครับเขายังไม่ทันเขายังไม่เปิดให้เรานะครับผมบอกก่อนนะครับเขายังไม่เปิดให้เราทำนะครับก็คือมีอันล่างกับอันบนเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าให้ขายแบบอันบนนะครับดีกว่านะครับได้ราคาสูงนะครับแล้วก็ไปกดขายกันเลยครับ โอเคผมพอเราออกมานะครับจะมาโทรหาเรานะครับแล้วก็เราก็ขับไปส่งนะครับเขาให้เวลาเราแล้วนะครับผมครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีนะครับผมให้เวลาเยอะมากผมบอกก่อนนะครับคุณไม่ต้องรีบนะครับเขาให้เวลาเยอะมากนะครับค่อยๆขับไปนะครับถ้าคุณขับชนนะครับ คือมันก็จะหักเงินคุณนะเห็นไหมครับขวาล่างนะครับจะมีรูปอ่าจะมีตัวเงินขึ้นมานะครับคือนั่นคือเงินที่คุณจะได้นะครับถ้าคุณไม่ขับชนนะครับ เนี่ยผมใกล้ๆมากเลยนะทำอ่าส่งเหมือนกับที่ภารกิจ Auto Shop ส่งเลยครับผมไม่มีใครมากวนด้วยนะครับผมบอกเลยภารกิจนี้นะครับคือง่ายมากนะครับตอนไปเอาเนี่ยโคตรยากเลยนะครับแต่ตอน ไปส่งเนี่ยคือง่ายมากๆเพื่อนๆเหมือนเพื่อนๆแบบไปส่งรถ Auto Shop ปกติเลยนะผมบอกก่อนนะครับเหมือนไปส่งรถ Auto Shop ปกติเลยนะครับอันนี้ถ้าเราไม่โดนใครแบบถ้าไม่เราไม่โดนเพื่อนๆเราแกล้งนะครับคือเราแทบไม่ต้องขับรถชนก็ได้นะดูเพื่อนๆดูดิเพราะเรามันมีเวลาให้เยอะไงเราไม่ต้องไปต้องรีบอ่ะดิ เราค่อยๆขับไปก็ได้นะครับโหสามสิบนาทีผมว่ามันเยอะมากเลยนะ แล้วรถมันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับผมเพราะว่ารถมันแต่งมาแล้วไงรถมันไม่ได้แย่อะเพื่อนๆ แล้วก็คือสามคันนี้คือทำเหมือนกันหมดนะครับผมบอกก่อนนะครับสามคันนี้คือทำเหมือนกันหมดนะครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับแค่แค่ขับมาส่งเฉยๆเลยนะครับแล้วคุณก็จะได้รับเงินนะครับนี่ผมเนี่ยผมถึงแนะนำให้กดคำว่าขายมากกว่าคำว่าเอ่อ เอ่อแยกแยกชิ้นส่วนนั่นเองนะเพื่อนๆอ่าเนี่ยผมค่อยๆขับมานะครับผมไม่ต้องรีบอะไรเลยนะครับใช้เวลาไปประมาณสองนาทีแล้วนะครับ นะครับผมขับมาส่งที่ท่าเรือนะครับเหมือนกับ Auto Shop ทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยผมก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับคุณก็ได้เงินเต็มๆนะครับสองแสนหกนะครับไม่หักเลยนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ชนนะครับคือธุรกิจนี้ไม่มีใครมาขอแบ่งเราด้วยนะครับยูซุปก็ไม่มาขอแบ่งนะครับคือเราได้เต็มๆนะผมบอกก่อนนะครับโคตรคุ้มนะพี่ยูซุปนี่สมแล้วนะที่เขามาจาก จี ที เอ สี่นะครับเขาใจดีมากก็ใจบุญมากนะครับแล้วถ้าเขาให้ติกิล่าในมือเขาด้วยก็จะดีมากนะครับราคาก็จะได้แพงๆครับ <laughs> โอเคผมเราก็จะกลับไปที่ Salvage Yard นะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็กลับมาที่ Salvage Yard นะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับเมื่อกี้ผมขายรถให้ดูแล้วนะครับคืออีกสามอีกสองคันนี้มันก็ขายเหมือนกันนะครับผมบอกก่อนนะครับอีกสองคันนี้คือมันก็ขายเหมือนกันนั่นแหละนะเพื่อนๆไปผมเดี๋ยวผมพาไปนี้ดีกว่านะครับพาไปลองลากรถดูนะครับว่ามันก็ได้เงินเหมือนกันนะเพื่อนๆโอเคผมพอเราออกมาแล้วนะครับเราก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเขาจะโทรหาเรานะครับโอเคครับผมนี่ครับผมจุดสีเหลืองนะครับก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมชื่อรถนะครับที่เราต้องไปเอานะครับบางทีมันก็อยู่ใกล้บางทีมันก็อยู่ไกลนะครับผมแล้วแต่เขาจะให้มานะครับว่าให้เราไปลากที่ไหนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดแล้วนะครับโอ้โหเรามาเอาไกลมากอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมมาขนาดนี้นะครับมาไกลมากนะครับ โอ้พีนัมบรานะครับ โอเค อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับการเอาขึ้นเอาลงนะครับของนี่ครับผมตัวลิฟต์นะครับมันมีมันจะมีอยู่สองปุ่มนะครับผมก็คือปุ่มแรกที่ผมถนัดนะครับผมจะใช้เลขห้านะครับในการยกลงนะครับเลขเลขแปดนะครับผมในการยกขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือที่ผมถนัดนะครับเลขห้าเลขแปดนะครับผมเป็นการยกขึ้นยกลงแบบนี้นะครับหรือบางคนที่ถนัดแบบว่าเป็น shift กับ control นะครับก็คือ control นะครับจะเป็นปุ่มลงนะครับผม shift นะครับผมก็จะเป็นการเอาขึ้นนั่นเองนะเพื่อนอ่าเดี๋ยวผมกด control นะครับพอลงปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็ไปเกี่ยวรถได้เลยนะครับแล้วก็กด shift นะครับผมเพื่อดึงมันขึ้นนั่นเองนะเพื่อนนี่ประมาณนี้นะครับพอดึงขึ้นแล้วเราก็ขับไป กับอู่เราได้เลยครับผม แต่ข้อเสียนะครับผมของรถคันนี้นะครับก็คือมันไม่สามารถเอาออกมาขี่เล่นได้นะครับอันนี้คือเป็นข้อเสียนะครับเอาโอ้โห โอ้โหเละเละนะฮะโอ้โหบรรลัยของจริงนะเพื่อนบรรลัยการช่างนะครับ โอ้โห เละเทะไปหมดนะฮะ โอเคเนี่ยผมเราก็ลากรถต่อนะครับ แล้วก็กดตัว E ได้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับมันก็จะสามารถแบบว่ามีหวอขึ้นมาด้วยนะเพื่อน <laughs> มันก็ไม่มีเสียงหวอนะเพื่อนคือแบบมันก็เป็นไฟกระพริบกระพริบนะครับ ก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ข้อเสียคืออ่าไอ้ tow truck คันนี้นะครับผมมันไม่สามารถเอาออกมาขับเล่นนะครับผมได้นะครับเอาไปแกล้งชาวบ้านได้นะครับมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะจริงๆผมอยากให้เขาเอาออกมาแล้วก็ขายแยกดีกว่านะครับผมคิดอย่างนั้นนะเพื่อนๆแบบอยากให้เอามาขายแยกนะครับหรือไม่ก็แบบสามารถโทรสั่งเหมือน service นะครับผม ได้นะเพื่อนแบบบางทีเราแบบอยากจะลากรถตรงนู้นอะไรเงี้ยแบบมีคนมาส่งให้เราหน่อยเราจะได้ไปลากรถได้นะครับหรือเอามาเล่นๆขี่เล่นๆได้นะเพื่อนอันนี้ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะที่มันไม่ให้อัปเกรดนะครับผมแล้วก็อ่าไม่ให้เรามาขับเล่นนะครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็กลับมาที่ Salvage Yard แล้วนะครับแล้วก็กดเข้าแล้วก็เราก็ขับเข้าสีเหลืองได้เลยนะเพื่อนแล้วเขาก็จะมี cutscene นิดนึงนะครับผม โอเคผมพอเรากลับมาถึงนะครับผมอ่ะไอไอไม่ต้องตกใจนะที่หักตังค์นะครับอันนี้ไม่หักตังค์รายวันนะเพื่อนเนี่ยผมรถมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะแยกเริ่มแยกชิ้นส่วนนะครับผมเพื่อนำไปขายนั่นเองนะครับคันนี้นะครับผมแต่งมาแล้วด้วยนะไม่ดูเดปะล้อนี่แบบเป็นของสปอร์ตเลยนะเพื่อนแล้วก็เออใส่ยางมาด้วยนะครับใส่ โอ้เนี่ยผมใส่สปอยเลอร์นะครับแล้วก็แต่งท่อมาด้วยนะครับคันนี้น่าจะได้หลายตังค์เลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ <laughs> เจ๋งเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะมี award ของธุรกิจอันนี้ด้วยนะผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ award ต่างๆนะครับก็สามารถเช็คได้ที่ collection นะครับของ YouTube อันใหม่เลยนั่นเองนะเพื่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวิธีการทำเงินต่างๆนะครับของธุรกิจนี้แล้วก็การทำงานต่างๆนะครับก็ดูในอนาคตนะครับว่าเขาจะมีการอัปเกรดอะไรขึ้นมากนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะอัปเกรดเรื่องภารกิจขึ้นมานะครับผมเพราะว่าสามคันต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผมมองว่าเออมันมันเยอะมันนานไปนะครับมันนานไปนะผมคิดว่ามันควรจะเป็นต่อวันนะครับหรือไม่ก็ต่อแบบถ้าต่อสัปดาห์จริงคือคุณต้องอัพภารกิจมากกว่านี้นะผมคิดว่าสักประมาณ เจ็ดแปด อันหรือสิบอันนะครับผมมองว่ากำลัง work เลยนะครับธุรกิจนะครับค่อนข้างภารกิจนะครับผมค่อนข้างสนุกนะครับอารมณ์คล้ายๆกับตอนที่ Auto Shop มาเลยนะครับก็คือตอนทำไปเนี่ยก็รู้สึกคล้ายๆกันนะครับแบบสนุกเหมือนกันเลยนะเพื่อนนะแบบไม่ไม่แย่นะครับผมบอกก่อนนะไม่แย่นะครับสำหรับธุรกิจนี้นะครับแต่ที่มันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะคือไอไอชาวชักคันนั้นนะครับมันเอาไปขับเล่นไม่ได้นะครับมันเอาไปขับเล่นไม่ได้แล้วก็ลงรถจอดอ่าลงจอดรถนะครับผมอันใหม่ก็ไม่มาด้วยนะครับก็คือตอนนี้นะโรงจอดรถมันก็ไม่พออยู่แล้วนะเพื่อนสำหรับใครที่รถมีเยอะๆนะครับก็ไม่พออยู่แล้วยิ่งปัจจุบันนะมันสามารถซื้อรถเพื่อนได้อีกก็โอ้โหแบบซื้อกระหน่ำ summer sale เพื่อนๆแบบลายแรแรรถอ่าแม็กแรใช่ไหมหรือว่าลายบางคนที่แบบลาย แอล เอส แรแรอะไรพวกนี้ที่แบบต้องใช้เวลปลดอย่างเงี้ยโอ้โหเราซื้อลักไก่มาเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเก็บเวลอีกแล้วนะครับลักไก่อย่างเดียวนะครับผมมันก็ทำให้ตังค์ร่อยหรอได้นะเหมือนของผมนะครับตังค์ผมก็ร่อยหรอนะครับตอนนี้ตังค์จะหมดตูดอยู่แล้วนะครับก็คือเสียเงินไปกับไอการซื้อรถของเพื่อนๆนี่แหละครับผมบางคันนี่คือมาตอนนู้นตอนนี้ตอนนั้นนะครับหรือลายใหม่ๆนะครับก็หมดตังค์กันไปหมดแล้วนะครับโอเคสำหรับธุรกิจอ่า Salvage Yard นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ